สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นี่ครับผม วันนี้ช่วง ขึ้นปีใหม่ไปแล้วนะครับยังอยู่ในช่วงเขาเรียกวันสงกรานต์นะครับเนี่ยนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านจงแต่ ประสบแต่โชคลาภหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในวันปีใหม่ไทยนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงแต่ จงแต่ประสบแต่โชคลาภลาภยศเงินทองทางด้านความลงความรักสุขภาพ ขอให้แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ำกายนะครับว่าเรารักษาสุขภาพช่วงนี้ไว้นี่มีฝุ่นละอองเยอะ เดินทางไปไหนก็ปิดมงปิดแมสกันนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ก็คือในศาสตร์ราหู พารวยนะครับเป็นศาสตร์ที่ ค้นคิดจากศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับผมใช้ เด็กที่เกิดในวันนั้นๆอย่างเช่นอาทิเช่นเด็กที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน หกสาม ขึ้นมาแล้ว ใช้ การเขาเรียกอะไรจรเดือนกับจรวันเข้ามาเพื่อหาตัวเลขที่เหมาะสมในวันนั้นๆเข้ามาเพื่อนำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับผม มีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับผมดาวที่ดีที่สุดที่แกร่งที่สุดมาดวงแรกเลยนะครับผมก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ เลขห้านะครับ ตามต่อกันมาก็คือเลขแปดก็คือดาวราหูนะครับ มาดวงดาวดวงหนึ่งนะครับดาว อังคารนะครับดาวนักหลงนักเลงนะครับ ต่อตามคู่กันมาคือดาวอาทิตย์นะครับ สี่ดวงดาวดวงนี้นะครับนำไปใช้นะครับลองจับคู่กันได้สลับกันหมดนะครับหรือจะเอาตรงนี้ตั้งแปดตั้งเอาห้าลบออกมาเป็นผลรวมเป็นสามเอาสามตั้งเอาหนึ่งลบก็กลับไปกลายเป็นสามสองได้อีกนะครับลองดูลองไปทำกันดูนะครับลองไปทำกันดูนะครับอืม แล้วก็ท่านใดที่จะตรวจชงตรวจเช็คเบอร์โทรเบอร์โทรผมก็ยินดีต้อนรับนะครับแอดแล้วก็ในการผมจัดโบงจัดเบอร์โทรด้วยนะครับราคาย่อมเยาครับคนจนจะแตะต้องได้นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่จะติดตามผมติดหรือติดต่อเข้ามาทางเราทางไลน์กลุ่มนะครับหรือไลน์ส่วนตัวก็คือเบอร์โทรผมก็คือศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับผมจะวางเบอร์โทรก็คือไลน์ของส่วนตัวของผมไว้ใต้คลิปนี้ทุกครั้งไปนะครับผม วันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงแต่รักษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ำกายแล้วก็มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าหมดหมดหนี้หมดสินนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผมวันนี้ก็ขอจบนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม